สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะ พบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะน้องใบตองนะคะก็จะมาอ่านหนังสือนะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีการสอบวัดระดับการอ่านภาษาไทยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็ต้องน้องใบตองนะคะก็ต้องฝึกซ้อมอ่านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องใบตองอ่านภาษาไทยกันเลยค่ะ ก็ทั้งหมดนะคะจะมี 3 หน้าด้วยกันนะคะ ก็มาเริ่มหน้าที่ 1 กันเลยนะคะ 1. นิทาน 2. ชีวิต 3. น้ำตาล 4. ตอนเช้า 5. ประกวด 6. จังหวัด 7. ขอบคุณ 8. ตำรวจ 9. เดี๋ยวนี้ 10. ศึกษา 11. ชมพู่ 12. กระโปรง 13. ความสูง 14. ผัดกะเพรา 15. ซีอิ๊ว 16. การงาน 17. ธรรมดา 18. สบาย 19. นกอินทรี 20. ร้องเพลง หมอตรวจคนไข้ที่มีอาการตัวร้อน ฉันไปขายขนมบัวลอยที่ตลาด ชาวนาปลูกข้าวให้เรากินอย่างเพียงพอ กลางคืนเดือนหงาย ลมพัดเย็นชื่นใจ ฝนตกทำให้น้ำท่วม ประชาชนเดือดร้อน ขับรถช้าช้าทุกชีวาจะปลอดภัย นักเรียนช่วยกันเก็บขยะ โรงเรียนจะสะอาด ตำรวจเป่านกหวีดให้รถหยุด แม่ชอบดูรายการข่าวจากโทรทัศน์ เมืองไทยมีผลไม้อร่อยมากมาย โรงเรียนของฉันเป็นโรงเรียนเล็กๆ อยู่ห่างจากหมู่บ้าน ประมาณ 1 กิโลเมตร พวกเรามีสวนเพียงพอตามรอยพ่อ โดยปลูกพืชผักสวนครัวหลายชนิด ฉันกับเพื่อนๆจะช่วยกันรดน้ำ พรวนดินและใส่ปุ๋ยจนผักงอกงาม ในตอนเช้าและตอนเย็นน้องๆทุกคนช่วยกันเก็บขยะ กวาดใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นบนถนน รอบอาคารเรียน และหน้าเสาธงจนสะอาด ก็จบแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย